สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนในชั่วโมงสุดท้ายสำหรับบทที่ ห้า ค่ะ เรายังใช้หนังสือเรียนกันอีกเช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนเปิดมาดูที่ข้อ สาม เลยค่ะ คำสั่งของข้อ สาม นะคะ มาดูพร้อมกันก็คือ read and complete อ่านแล้วก็เติมคำหรือว่าทำให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เรื่องที่เราจะอ่านต่อไปนี้เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ หัวข้อเลยก็คือคำว่า rainforest rainforest อันนี้แปลว่าป่าฝน หรือว่าลักษณะของเขาก็คือป่าหนาทึบที่อยู่ในเขตร้อน แต่ว่ามีฝนตกมากนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำต่อไปคำนี้ คือคำว่า surface surface แปลว่าพื้นผิว คำต่อมาค่ะ คำนี้ อ่านว่า important important แปลว่าสำคัญค่ะ คำต่อมาเด็กๆอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คำนี้ก็คือ monkey แปลว่าลิง ต่อมา คำนี้ อ่านว่า butterflies butterflies แปลว่าผีเสื้อนะคะคำต่อมาคำไหนอีกลูก examples คำนี้แปลว่าตัวอย่างค่ะ คำต่อมาเลยลูก คำนี้ medicine medicine แปลว่ายา อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องที่เขาให้เราอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของอะไร อ่ะ หัวข้อก็คือ rainforest ย่อหน้าแรกค่ะ six percent of the Earth's surface is rainforest. Rainforests are very important to our planet. They are home to lots of animals, monkeys, snakes, ants, birds.
and butterflies live in rainforests. Lots of food comes from rainforests. Some examples are chocolate, coffee, and bananas. Things we use every day, like paper and some medicine, also come from rainforests. Rainforests help to make the air clean too. We all need rainforests, but some people are cutting down trees in the rainforest. We should save our rainforest. อ่ะ มาดูย่อหน้าแรกก่อนบรรทัดบนเลยนะคะ เขาบอกหนูมาว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลก เด็กๆดูนะ อันนี้จะมาคู่กัน Earth คำนี้แปลว่าโลกใช่ไหมคะ Earth's surface แปลว่าพื้นผิวโลก หกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเนี่ยเป็นป่าฝน ป่าฝนนะ มีความสำคัญมากต่อโลกของเราอ่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าพวกมันเป็นบ้านของสัตว์มากมาย เช่น ลิง งู มด นก แล้วก็ผีเสื้อ ส่วนใหญ่พวกนี้จะอาศัยอยู่ในป่าฝน อ่ะ ย่อหน้าถัดมาค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้นะลูก lots of นะคะ เขาบอกว่ายังไงล่ะ อาหารมากมายเนี่ยก็จะมาจากป่าฝนด้วยเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลต กาแฟ และก็กล้วยนะคะ อันนี้ก็จะรวมถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ทุกๆวันด้วย เช่น กระดาษ หรือว่ายา ก็จะมีที่มาจากป่าฝนด้วยเช่นเดียวกัน ย่อหน้าสุดท้ายค่ะ ย่อหน้านี้นะ ตั้งแต่สีแดงมานะลูก อ่ะ ป่าฝนเนี่ยช่วยทำให้อากาศสะอาดอีกด้วย to to แปลว่าด้วยนะคะ หรือว่าอีกด้วย อ่ะ ย่อหน้าสุดท้ายลูก ตรงนี้ตั้งแต่ we all need นะ เขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการป่าฝน แต่ว่าก็มีบางคนน่ะที่ตัดโค่นต้นไม้ในป่าฝนลง พวกเราควรจะรักษาป่าฝนของพวกเรานั่นเอง อ่ะ จบแล้วทีนี้ ให้นักเรียนดูที่หัวข้อถัดไปเลยค่ะ นี้ให้นักเรียนดูที่ข้อถัดมาเลย หัวข้อของเราก็คือ the importance of Rainforest หัวข้ออันนี้คืออะไร อ่านั่นคือความสำคัญของป่าฝนนั่นเอง จากเรื่องที่นักเรียนได้อ่านไปเมื่อกี้นะคะ ที่เราอ่านด้วยแปลด้วยนั่นแหละ เขาให้นักเรียนเอามาเขียนชาร์ตด้านนี้นะคะ ว่าความสำคัญของป่าฝนน่ะมีอะไรบ้าง โดยที่เขาให้ตัวอย่างมาแล้วนะ ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆเลยนะคะ ก็คือ home to animals เป็นบ้านของสัตว์ เป็นสัตว์ประเภทอะไรบ้างที่หนูอ่านเจอเมื่อกี้ อ่ะให้เอาคำตอบมาใส่เลยนะคะ ถัดมาลูก มีอะไรอีก อ่ะ มีงู และก็มีมดใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูความสำคัญอื่นๆอีกที่ครูเฉลยให้ ค่อยๆดูไปนะคะ ข้างล่างเลยลูก อ่ะ ครูบอกว่า use every day สิ่งที่ใช้ทุกวันล่ะ สิ่งที่เราใช้ทุกวันจากป่าอันนี้ก็คือ paper กระดาษ แล้วก็ medicines แปลว่ายานะคะ ส่วนทางด้านขวามือ อ่ะ เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นอาหาร eat lots of food กินเป็นอาหาร ก็คือช็อกโกแลตกับ coffee เป็นช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟใช่ไหมคะ ส่วนอันสุดท้ายเลยความสำคัญข้อที่สี่ก็คือ make the air clean ทำให้อากาศมันสะอาดนั่นเอง อันนี้คือความสำคัญของป่าฝนทั้งหมดนะคะ หรือว่าเป็นป่าไม้ของเรานี่แหละ เด็กๆสามารถตอบคำตอบลงไปได้เลยในหนังสือนะคะ มาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อสุดท้ายนะ คำสั่งของเราก็คือ read the description. Are the people of Layton green? อ่าเขาบอกว่าให้อ่านคำอธิบายซิ แล้วก็ดูว่าชาวเลตันเนี่ยเป็นชาวสีเขียวหรือเปล่า หรือว่าเป็นชาวที่รักโลกหรืออนุรักษ์โลก อนุรักษ์พลังงานหรือเปล่านะคะ ในที่นี้เนาะ อ่ะ เลตันก่อนอื่นเลย เลตัน อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย มันคือชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประเทศอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ อ่ะ บอกให้เลตันเนี่ยเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเขาให้ข้อมูลมาว่าไงบ้างนะ We live in Layton, but we do not like it there. It is not a very nice town. There is a lot of rubbish in the street and in the park because we do not put it in the bins. We do not save water, and in summer we sometimes have not water in our houses. We do Not plant trees and it is always hot. We do not recycle paper, glass, or cans because there are no recycling bins. And near the town, there is a big mountain of rubbish. It is getting bigger every day. But now we are going to be green. We are going to make Leyton nice. อ่ะ อันนี้เขาให้หนูมาว่ายังไง หนูลองแปลสิคะลูก ข้อมูลที่เขาให้มาเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองเลตันนะ แต่ว่าพวกเราไม่ชอบที่นี่เลยอ่ะเพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามันมันไม่ดี มันไม่ใช่เมืองที่สวยอะ่ะ มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ทิ้งขยะในถัง พวกเราไม่ประหยัดน้ำ และช่วงฤดูร้อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ไม่มีน้ำใช้ที่บ้านของพวกเรา อะไรอีกลูก พวกเราไม่ปลูกต้นไม้ แล้วก็ทำให้บ่อยครั้งที่มันร้อน ย่อหน้าต่อมาค่ะ We do not recycle paper พวกเราไม่รีไซเคิลกระดาษ แก้ว กระป๋อง เพราะว่าเราไม่มีถังสำหรับการรีไซเคิล แล้วก็ใกล้ๆกับเมืองที่พวกเราอยู่เนี่ยมีภูเขาขยะใหญ่มาก อยู่แห่งหนึ่งด้วย ประโยคสุดท้ายถัดมานะลูกนะ It is getting bigger every day อันนี้แปลว่าอะไรลูก แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นทุกๆวันนั่นเองอ่ะประโยคต่อมาค่ะบรรทัดนี้ลูก แต่ว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะทำให้มันเป็นสีเขียวอ่าพวกเราจะทำให้เลตันดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าดีขึ้นกว่านี้ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าถัดไปค่ะ หลังจากที่หนูได้อ่านเรื่องเมื่อกี้ไปแล้วเห็นไหมคะ ประโยคสุดท้ายที่เขาบอกว่าเราจะทำให้เลตันหรือว่าเมืองเลตันเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง เด็กๆสามารถเอาคำตอบของครูไปใส่ได้เลยนะคะ ครูให้ไว้ว่าวิธีการของเราก็คือ We live in Leyton and now we like it. It is a very nice town. There isn't any rubbish in the street and in the park because we put it in the bin.
We save water so that we will have enough water in summer. We plant trees so the water is nice. We use recycled paper, glass bottles, and cans. We use clothes bag. When we go shopping at the mall, we ride a bicycle and take a bus. We park our cars at home to save gasoline. Layton is nice because we are green. อ่ะคำแปลของครูก็คือ พวกเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่เลตันหรือว่าเมืองเลตัน และตอนนี้พวกเราก็ชอบมันด้วย มันเป็นเมืองที่สวยมาก บรรทัดที่สองตัวสีแดงนะคะ เขาบอกว่าไม่มีขยะมากมายตามถนนแล้วก็ในสวนสาธารณะ เพราะว่าพวกเราทิ้งขยะลงถัง พวกเราบรรทัดที่สองนะคะ พวกเราประหยัดน้ำ ดังนั้นเราก็เลยมีน้ำใช้ในช่วงฤดูร้อนอ่าประโยคถัดมาค่ะ ประโยคนี้ พวกเราปลูกต้นไม้ เพื่อให้อะไรลูก เพื่อให้มีน้ำใช้อ่ะประโยคต่อมาค่ะ ประโยคนี้ พวกเรารีไซเคิลกระดาษ ขวดแก้ว แล้วก็กระป๋อง ถัดมาค่ะ พวกเราใช้อะไร ใช้ถุงผ้าเมื่อพวกเราไปช้อปปิ้งที่ร้านค้านะคะ หรือว่าช้อปปิ้งที่เดอะมอลล์ อันนี้เขาพูดว่าเดอะมอลล์ในที่นี้ก็คือร้านค้าหรือว่าร้านขายของหรือห้างสรรพสินค้าเป็นต้นเนาะอ่ะประโยคสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเราขี่จักรยานหรือว่าขึ้นรถประจำทาง พวกเราจอดรถของพวกเราเอาไว้ที่บ้านเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันค่ะ ประโยคสุดท้ายตรงตัวสีดำนะ Layton อ่าจะดีขึ้นเพราะว่าพวกเราเป็นสีเขียวหรือว่าพวกเราประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้พวกหนูฟังด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากร้องตามก็ร้องได้เลยนะคะ ชื่อเพลงของเราก็คือ Help Our Planet ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
Students' Book, Smile Time. Exercise one. Sing along. Help our planet.
Help our planet, that's what we have to do. There's only one word, let's start with me.
and you. Unplug T V, switch off lights, recycle paper and glass. Brush your teeth but turn off taps, have a shower, not a bath. Help our planet, that's what we have to do. Start now, please, don't wait, quick or it will be too late.
โอเคค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบบทเรียนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ